大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า大象大象อยู่ใน HSK5 เป็นคำนามแปลว่าช้าง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 我想去动物园看大象。我想去动物园看大象。ฉันอยากไปดูช้างที่สวนสัตว์ และตัวอย่างที่ 2 他最喜欢的动物是大象。他最喜欢的动物是大象。สัตว์ที่เขาชอบมากที่สุดคือช้าง
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน